นี่อะไรอ่ะ
ดูสิเขาถูกสามตัวตรงอ่ะ สามตัวตรงเลย เห็นไหมเรารูปเลขหรือเห็นเลขไหม
อันนี้คืออะไรก้อนหินเหรอ
เขาถูกหวยแล้ว
รูปหัวใจ รูปเขารูปเนี่ย
วัดมา
เรา เอาเงินไป คุณถวายแล้วตามกระดูกอะไรอย่างนี้เราก็ใช้จ่ายได้เข้าใจไหม
เราไม่เอา
อะไรไม่รู้
ไว้นี่จะโน้นเลย
เคี้ยวอะไร
ทำเนี่ยถวายให้เขา ทำบุญไปให้เขา
เป็นเคี้ยวอะไร
เขาไปเกิดแล้ว
อันนี้เหมือนอะไร
ส่งให้เขาเลย
อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมวันเสาร์อยากว่ามา
ดับอะไร
ประชุมแล้วประชุม
เหมือน
ไป
แล้วจะขุดนี่ให้เราสะอาด
ไม่รู้คืออะไรมั่งต้องกลมทางกลมศิลป์
มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมไปถามรู้เรื่องเลยว่าเตรียมการ
ทีนี้เราไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ว่าแล้วประชุมพรุ่งนี้ ให้ประสานพี่ไอ้มนต์
ใช่ไหม ลูกตาเป็นหินใช่ไหม
อำเภอเขานะครับ
รอ
คือบ้าน เยี่ยม
เห็นเลยเลขเรา
บ้านเยี่ยมโบ๊ะเลย
โอ้ยเดี๋ยวเปิดหน้าต่าง
58เลย ไม่ใช่งวดนี้ ที่เป็นไม้ กูต้องพรเพื่อนแต่กูไม่ค่อยมีโชว์
แต่ดูได้หัวฝรั่ง
อ๋อนู่น
เนี่ย ที่มันได้หัวฝรั่ง
อันนั้นไม้ นี่ไม้จากนี่
อ๋อเดี๋ยวว่า ได้
แต่เอาเขาขึ้นก็ไม่บอกไม่คุยเราไปเอาตังค์เขา
เดี๋ยวเราสั่งมา2 อาทิตย์เลยไม่ถึงเลย
ไม่ได้หยุด
5,500
อะไร
นั่นแหละนั่นแหละ
บอกไม่ได้
นึกว่า
ไม่ฉันไม่เห็นบ้าน
เดินไม่ได้
บ้านตลาด เขาพูดกันนะแต่ฉันก็ยังไม่เห็นกับตา
เดินไม่ได้อะไอ้นวลน่ะนะ
ไม่ได้ไอ้นวล ลูกตะลุ่มนะ
ก็พูด
ไอ้นวลนั่นแหละ
เก่าพิพิธภัณฑ์
ก็ไปตัด
อะไร
ให้เขา
เขาพูด
ก็บ้านตลาดนะรับอยู่นะ
ออกข่าวโทรทัศน์นะ
ส่งของอบตวันนี้
เดี๋ยวพวกนี้นะ
ผ้าสามสี่
แต่อ้อยก็
อันนี้คืออะไรก้อนหินเหรอ
เขาถูกหวยแล้ว
รูปหัวใจ รูปเขารูปเนี่ย
วัดมา
เรา เอาเงินไป คุณถวายแล้วตามกระดูกอะไรอย่างนี้เราก็ใช้จ่ายได้เข้าใจไหม
เราไม่เอา
อะไรไม่รู้
ไว้นี่จะโน้นเลย
เคี้ยวอะไร
ทำเนี่ยถวายให้เขา ทำบุญไปให้เขา
เป็นเขี้ยวอะไร
เขาไปเกิดแล้ว
อันนี้เหมือนอะไร
ส่งให้เขาด้วย
หรืออะไรนะ
อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมบ่าย 3
ดั
ว่ามา
ดับอะไร
ประชุมแล้วประชุมทั้งหมดไปผู้ใหญ่ผู้
แล้วจะขุดนี่ให้ความสะอาด
ไม่รู้คืออะไรมั่งต้องกรมทางกรมศิลป์
มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมบ่าย 3รู้เรื่อง